ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งเวลาและวันที่ของ Ford Fiesta นะครับ ลมเอ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิดวิทยุก่อนนะครับ เมื่อเปิดวิทยุแล้วก็ไปที่เมนูเลยเลยครับ กดลูกศรหรือโยกตัวนี้ก็ได้นะครับ กดลูกศรลงไป clock นะครับ แล้วก็กดโอเค อ่า ตอนนี้คือ set time นะฮะด้านบน set time ก็กดโอเคเข้าไป อ่า ทีนี้ก็เราก็กดขึ้นลงครับ กดขึ้นลงเป็นตั้งชั่วโมงนะฮะ ชั่วโมงกดขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็กดมาทางขวาได้เลยเป็นตั้งนาทีนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วก็กดโอเค ออกมาได้เลย แล้วก็ลงมาเหมือนเดิมครับ ตั้งวันที่เหมือนกันครับ กดขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาได้ วันเดือนปีฮะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดโอเคครับ อันนี้ก็เป็น set mode อ่าจะเอาเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ผมเลือกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเรากดเมนูออกมาได้ปกติเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ